สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการคาซ่าราชพฤกษ์นะฮะนี่สามารถเข้าจากซอยท่าอิฐบนถนนรัตนาธิเบศร์ได้เลย วันนี้นี่เราจะเห็นว่าบ้านเนี่ยดูค่อนข้างใหม่กว่าหลังเก่าๆที่เราเคยพาไปชมเนาะแล้วก็วันนี้ฮะ ผมอธิบายคนดูก่อนละกันวันนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็น product ก่อนที่จะส่งออกไปให้ลูกค้า เท่ากับว่าหลังนี้ยังไม่ได้มีทำการโปรโมทยังไม่ได้ทำการขายอะไรเลยนะฮะแล้วก็วันนี้จะเป็นการตรวจบ้านก่อนที่จะขายนั่นเองฮะซึ่งความเรียบร้อยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยววันนี้เรามีคนพาไปชมครับ ซึ่งเขาอยู่นี่ฮะ กำลังตรวจอะไรอยู่ครับนั่นน่ะ
นะครับ กำลังไล่ดูความเรียบร้อยครับ
เห็นคุณตรวจบ้านเลขที่อยู่ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ <laughs> บ้านเลขที่ด้วย
นี่เป็นไงคุณผู้ชมละเอียดจริงนะฮะก็เดี๋ยวขอแนะนำกับคนดูเลยแล้วกันครับ
ยังไม่ได้เลย
คนนี้คือเล่โฟร์แมนบางกอกแอสเซทครับผม
สวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นฮะเล่มีอะไรกล่าวทักทายคนดูหน่อยไหมฮะ
เออ ไม่มีครับพี่
<laughs> หลังนี้นี่ทำนานไหมฮะ
ประมาณ สามสามวีคสี่วีคครับประมาณสามวีคสี่วีค
สามสามสี่สัปดาห์เท่านั้น
ใช่ครับ
โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชมการ renovate ของ Bangkok Asset ส่วนรายละเอียด detail เป็นยังไงเดี๋ยวเล่จุดแรกเราจะตรวจจากอะไรก่อนดีครับ
อันนี้ก็ตรวจความเรียบร้อยตั้งแต่หน้าบ้านเลยแล้วก็วนรอบบ้านแล้วก็ชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสอง
รอบบ้านนี่เราวนกี่รอบฮะ
รอบเดียวครับผมรอบเดียวพอครับ
โอเค โอเคฮะไปจุดแรกครับ
เริ่มแรกเลยก็บ้านหลังนี้อยู่มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ process
อืม
เตรียมความเรียบร้อยเพื่อให้ช่างเก็บงานก่อนถึงลูกค้ามาเนี้ย
อ๋อ ที่แปะไว้อันนี้คือออดไม่ดังเหรอฮะ
อย่างนี้ก็คือเนี่ย สีอันนี้เก่าแล้วก็ดูเก็บสีไม่เรียบร้อยเลย
อ๋อ โอเคฮะ
ยังไม่ได้เลยเก็บให้หมดพวกสีความสะอาดเนี่ยทุกอย่างเลยก็เป็นรายการหมดเลยที่ต้องออกรายการให้ช่างเพื่อมาเก็บ
อ่า อ่า คุณผู้ชมตรงนี้นี่ที่แปะสติกเกอร์ไว้มันไม่ใช่การชำรุดอะไรนะครับ เป็นการบอกช่างว่า เอ้ย ตรงนี้ยังไม่เรียบร้อย เรามาดูในขั้นตอนนี้แล้วก็ให้ช่างเก็บงานต่อ
ใช่
อ่า
เราก็จะมีทางพวกโปรแกรมอีกทีหนึ่งเพื่อส่งเป็นไฟล์
อ่า
พี ดี เอฟ ให้ช่างเก็บแก้ไขอีกทีนะครับ
อืมฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างละเอียดกับปานีตนิดนึง
ใช่ครับ
อืม ต้องตาดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้ต้องดูเยอะเลยครับนี่ก็เช็คเพื่อประตู ว่า
อืม
ฝืดหรือเปล่าเปิดปิดได้หรือเปล่าตกรางหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
เป็นไง
ก็น่าต้อง นี้ ลื่นดีไม่มีปัญหาตอนนี้ก็ดูหูช้างว่า ตัวหูหูช้างเรามันใช้ได้หรือเปล่า
เขาไม่ต้องไปดูที่เอราวัณเหรอฮะ
ไม่ต้องครับผม
โอเค หน้าบ้านอาจจะต้องเช็คละเอียดกันนิดนึงนะ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวข้างในบอกเลยว่าละเอียดกว่านี้แน่นอนครับคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะคุณผู้ชม ก็สำหรับผมแล้วเล่เป็นคนที่ค่อนข้างสู้แดดใช้ได้ฮะ
ดำเลยครับ
มีมีเคล็ดลับอะไรไหมฮะ เวลาออกงานร้อนๆ
การหายใจเยอะๆครับ
<laughs> เดี๋ยวมันช่วยยังไงครับ
อดทนนะครับ อดทนอย่างเดียวครับ
<laughs> อดทนนะ
ใช่ครับ เราเช็คบ่อพัก
อืม
เพราะบางทีตอนเข้ามาเราเช็คไปแล้วรอบหนึ่งแต่อาจจะมีการถมดงถมดินมีเศษวัสดุลงไปหรือเปล่าก็ต้องไล่เปิดดูอีกทีนึงครับ
อืม แล้วถ้ามันมีเราจะทำไงต่อฮะ
คราวนี้ก็ต้องมาลอกท่อใหม่หมดเลย
โอ้ งานใหญ่ไหมฮะ
ใช่ครับ ต้องมาลอกท่อใหม่อีก
อันนี้นี่เป็นถังเก่านะคุณผู้ชมที่ที่เห็นเมื่อกี้
ครับ นี่ก็จะเคลียร์ออกไป
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอยกออกนะ เพราะของใหม่ของ Bangkok Asset คือ ไม่ใช่ทรงนี้แน่นอน ข้างบนคือเราจะมีปั๊มปั๊มน้ำอยู่ในตัวด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นจากที่เราให้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเคยมีช่างถามไหมครับว่าเอ้ยแปะเยอะขนาดนี้ทำไมต้องเยอะขนาดนี้ด้วยเป็นบ้านมือสองเอง
เรามีคุณภาพมาตรฐานเรา ได้อยู่ นะเพราะ
หมายหมายถึงคุณภาพดี
ใช่ใช่คุณภาพดี
ครับผม ดี <laughs> Bangkok Asset นะฮะ
เนี่ยสีอย่างเงี้ยครับตัดขอบไม่เรียบร้อย
เดี๋ยวขอลองดูใกล้ๆได้ไหมฮะว่าจุดที่เราแปะอันนี้คือตัวอย่างว่า ถ้าดูไกลๆอ่ะบางทีอาจจะยังมองไม่เห็น แต่ถ้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะเห็น detail บางอย่าง ซึ่งอันนี้ช่างก็ต้องเก็บงาน
ใช่ครับ
อืม ย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะฮะว่าณตอนนี้บ้านอ่ะมันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่เรามาย้ำช่างเฉยๆว่าส่วนไหนที่เราอยากให้เขาเก็บรายละเอียดมากกว่านี้อีกนิดอ่า มาในส่วนในบ้านกันแล้วครับคุณผู้ชม เสียงอาจจะก้องๆนะแต่ผมขออนุญาตเปิดหน้าต่างประตูซะหน่อย ซึ่งการตกแต่งหลักๆของภายในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นกระจกซะส่วนใหญ่เรียกเรียกง่ายๆว่าผนังประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นกระจกเลย ถือว่าได้ความโปร่งมากๆฉะนั้น คราวนี้แหละเรื่องพวกงานตรวจมันก็จะมีหลายจุดที่ต้องโฟกัสมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
เห็นแผลง่ายครับ
ใช่ คือถ้าเป็นผนังอย่างเดียวมันมองไม่ยากเท่าไหร่เนาะแต่อย่างเงี้ยมันจะมีตามขอบตามมุมอะไรพวกนี้แหละฮะ เลขกะให้ได้ไหมว่าอย่างปีปีหนึ่งนี้ Bangkok Asset เราทำบ้านขายให้ลูกค้าประมาณกี่หลัง
มาสามร้อยกว่าหลังครับพี่
ทันได้ยังไงครับ
นั่นแหละครับ มีเทคนิคครับ
เฮ้ยแปลว่าเทคนิคลับหรือหรือเปล่าฮะ
ไม่รับครับผม
<laughs> เกริ่นๆให้คนดูฟังได้ไหมฮะว่า
มีทีมผู้รับเหมาเยอะครับแล้วมีระบบการทำงานที่ ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว
อย่างเร็วๆสุดที่เล่เคยเจอเลยของบริษัทบ้านหลังหนึ่งทำเสร็จใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองสัปดาห์ครึ่งครับ
สองอาทิตย์เท่านั้น
ก็ ใช่ครับเตรียมออกดีเฟกกันแล้ว
อือหือ ไวมาก ซึ่งจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับไซส์ของบ้านด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องรีโนเวทแต่ไวสุดเป็นสถิติของเรานี่ประมาณสองอาทิตย์เท่านั้น
ใช่ครับ
ปกติเวลาเล่มาตรวจบ้านเล่มากับใครฮะ
คนเดียวนะครับบางทีก็มีผู้รับเหมามาด้วย
จริงจริงไหมฮะ
วันนี้ผู้รับเหมาติดไซต์ที่อื่น
เล่ไม่ไม่ติดใครมาด้วยเลยฮะไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาอะไรเงี้ยฮะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลยฮะ
อยากจะมีเหมือนกันนะ
เฮ้ย นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะมากับเล่ตลอดเลย
ดีเลยพี่
<laughs>
นี่ทาสียังไม่แห้งนะปิดประตูอะ เสียหมดเลย
อืม เล่าให้คนดูฟังได้ไหมเล่ว่าเราจะตรวจบ้านกันเป็นระยะระยะเนี่ยคือเราจะแบ่งเฟสการตรวจบ้านกันยังไงอย่างช่วงแรกเรารู้ได้ไงว่าเอ้ยรอบแรกเราต้องไปตรวจตอนที่บ้านมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ตอนแรกเลยก็มางานรื้อ
อ่าฮะ
ก็คือมาดูผู้รับเหมารื้อถูกต้องไหมตรงไหนเราเอาตรงไหนเราไม่เอา ผนังนี้เราไม่เอาแล้วต้องทุบไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมครับ
ว่า รื้อครบหรือเปล่า
อืม
อีกทีหนึ่งก็มาตรวจพวกเมื่อรื้อเสร็จก็มาตรวจระบบน้ำระบบไฟ
อืม
ว่าใช้งานได้หรือไม่
หมายถึงระบบของเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะทำการเริ่มรีโนเวท
ใช่ก่อนที่เราจะซ่อมหรือว่าปรับปรุงตรงไหนว่าแก้ไขตรงไหน
อืม
จะเข้ามาตรวจเรื่อยๆอย่างน้อยก็อาทิตย์ละสองครั้ง เข้ามาตรวจบ้านที
อื ม
ยิ่งเข้าบ่อยก็ยิ่งดีครับ แต่ทีนี้บ้านเราเยอะด้วย
อืม อืม
พยายามกระจายแบ่งกันเข้าแบ่งกันเข้า
มันอารมณ์แบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมยองยกตัวอย่างให้เล่ฟังนะ
ครับ
คือถ้าสมมติลูกค้าซื้อบ้านที่เป็นตามสภาพไปเนี่ยเขาก็ต้องไปรีโนเวทเอง
ถูกครับพี่
แล้วก็ต้องไปคุมช่างเอง
ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็ต้องคุมบ่อยๆเหมือนกันแต่อันเนี้ยคืออย่างเล่ไปดูบ้านให้มันก็อารมณ์เหมือนทำแทนลูกค้าในส่วนนั้นป่ะ
ใช่ครับ
เออโดยที่ เจ้าของบ้านก็ไม่ต้องมาเสียเวลาดูพวกนี้
ใช่ครับ
อืมก็อารมณ์ประมาณนี้นะคุณผู้ชมในการตรวจบ้านของ Bangkok Asset นะ อย่างบ้านรีโนเวทเนี่ย มันก็ต้องทำหลายอย่างอ่ะคือเรารีโนเวทหลายหลายหลังมากบางหลังมันก็ทำเยอะทำน้อย ไอ้หลังที่ทำเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาใส่ใจดูแลมากกว่าปกตินิดนึง อันนี้ก็เป็นการประหยัดเวลาลูกค้า ในการที่จะเลือกซื้อบ้านละกัน หลังนี้ตอนช่วงแรกเล่พอจำได้ไหมระบบน้ำระบบไฟฟ้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ปิดประตู หลังนี้ระบบน้ำระบบประปา ปกติครับใช้งานได้
อืม
แล้วก็มี test แรงดัน
อ่า
เราก็มาใช้เครื่อง test แรงดัน test ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยปอนด์ครับว่า
อืม
ท่อภายในมีการแตกหรือเปล่า
อันนี้เล่ test เองเลยไหม
test เองครับหลังนี้ test เอง
เรามีเครื่องใช่ไหม
มีเครื่องครับแล้วก็มา test กับผู้รับเหมาด้วยกัน
อ่า แล้วส่วนระบบไฟฟ้าเล่หลังนี้เป็นไงบ้าง
ระบบไฟฟ้าหลังนี้เราเปลี่ยนปลั๊กสวิตช์นะครับแล้วก็ตรวจเช็คสาย สายกาว สาย พวกเครื่องทำน้ำอุ่นแสงสว่างภายนอกภายในแล้วก็ปลั๊กสวิตช์ทั้งหมดเลยครับ
อืมมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกเนาะ
ใช่ครับปกติทุกอย่าง
อ่า
หลังนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะตอนเก็บแม่ต้องเข้ามากำชับอีกทีหนึ่งกับผู้รับเหมา
อ๋อใช่เพราะว่าทุกจุดที่เล่แปะมันเป็นทุกจุดที่ต้องทำเท่ากับว่าพอมันทำเสร็จเราก็ต้องมาไล่เช็คทุกจุดใหม่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นี่ก็มา test ไฟฟ้า
ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่าไงฮะ
อันนี้คือปกติครับ คือปกติก็คือไม่ใช่สองจุดนี้
อ่า
ก็มีกาวสายลายกับนิวตันต่อถูกต้องปกติครับ
อืม
อันนี้เจอปัญหาน่าจะมีเรื่องไฟน่าจะมีจุดหนึ่งก็คือ เอ่อเมนแสงสว่างชั้นล่าง ตอนนี้เหมือนปั๊มน้ำจะใช้เมนตัวนี้อยู่
อ๋อ
น่าต้องดึงจากตัวปั๊มน้ำไปตัวนี้ช่างน่าจะต่อผิด
อ๋อ
ก็คือ
คือตัวปั๊มมันต้องไปอยู่ในเมนอ่ะกับ
ใน circuit ของปั๊มน้ำ
ปลั๊ก
ตอนนี้ตอนนี้มารวมกันอยู่
อ๋อสังเกตปั๊มน้ำ อ๋อแต่แก้ได้ไหม
ตอนนี้มีตัวนี้ตัวนี้ แก้ได้ครับไม่ไม่ยากครับ
ถึงขั้นต้องรื้อฝ้าเลยไหม
ไม่ครับผม
พออธิบายวิธีแก้ได้ไหมเล่คร่าว
อืมตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ตัวนี้เขาไปดึงอยู่ที่ปลั๊กสายไฟของไฟฟ้า
ๆอืม
แสงสว่าง
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้มันมีตัว ปลั๊กปั๊มน้ำอยู่
อ่าฮะ
ก็แค่ดึงไปใช้ปลั๊กปั๊มน้ำเท่านั้นเองครับ
อ๋อคือสลับตัว
ใช่ใช่ตอนนี้เหมือนช่างต่อผิดไว้อยู่
อ๋อ ตัวตัวลูกข้างในเนาะ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็ไม่ใช่งานใหญ่นะฮะถึงว่าพอไฟติดปุ๊บเสียงปั๊มน้ำดังเลย
ปั๊มน้ำติดเลย เราเริ่มจากห้องน้ำก่อน
นี่หลังนี้ห้องน้ำจะเป็นกระจกบานสไลด์นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ที่ผ่านๆมาเราจะคุ้นเคยกับพวกบานสวิงซะมากกว่า ห้องน้ำตรงโซน shower เนี่ยเราก็มีบล็อกไว้ให้ติดแบบเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนเราเดินรอไว้ให้
ใช่ครับก็จะมี junction ทิ้งไว้ให้
อ่า
ทิ้งไฟกับลูก circuit ไว้ให้
อืมอ๋อทิ้งลูก circuit ไว้ให้ด้วย
ใช่ครับไว้ติดปั๊มน้ำเอ้ยเครื่องทำร้อนครับ
อืม อ่า คือเดินเผื่อไว้ให้แล้วแหละแต่คุณลูกค้าจะใช้อะไรก็อันนี้ตามใจได้เลย
ใช่ ก็ ใช่ครับ ตอนนี้เราก็มีทิ้ง junction แอร์ไว้ให้ครับ
อืม
ก็คือ
ซึ่งการเดินบนฝ้ามันมันเดินไปตรงไหนแล้วนะฮะ
สามารถ ก็คือตอนนี้เราทิ้งสายไว้ให้คอมแอร์ก็ตั้งข้างนอกได้เลย
อ่า อื
คอมแอร์ตั้งข้างนอกได้เลยนี่ก็ทิ้ง
ม
สายอะไรสายไฟให้เรียบร้อยเลย
อ่าก็ไว้เผื่อติดแอร์นะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเพิ่มละ เต็มที่ก็แค่เจาะท่อแอร์อย่างเดียว
ใช่ครับ
อืม ตรงนั้น อย่างที่แปะตรงเมื่อกี้นี่รอยร้าวอย่างนี้นี่อันตรายไหมครับ
ไม่ครับ ตัวนี้เป็นร้าวที่ผนังก็คือเป็นผนังตัวนี้ ช่วงไม่ใช่คานหรือว่าอะไร
เอามันเป็น
เป็นแค่ผนังก่อเฉย
ผนังเหมือนก่อเสริมขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
อะไรที่จะทำให้มันร้าวแบบนี้ได้ครับ
ก็มีความชื้นก็มีส่วนแล้วก็สีงาน skim อะไรที่ ร่อนนะครับ แล้วก็เราไม่ได้เหมือนช่างไม่ได้ขูดสีเก่าออกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นได้ทั้งจากสภาพอากาศแล้วก็เทคนิคช่าง
ใช่ครับ
มีโอกาสเกิดได้หมดนะฮะ เอาละประตูฮะ เหมือนจะ
มันจะมีติด
ติดขอบนิดนึง ตรงอย่างนี้ก็ต้องแก้ใช่ไหมฮะ
แก้ครับต้องแก้
แล้ววิธีแก้มันโอ้จะทำไงได้ครับเนี่ย
ทีนี้ก็คือต้องถอดบาน ตัดตีนเพิ่มอีก สักมิลถึงสองมิลครับ
อืม อืม อารมณ์เหมือนใส่ไม้ใหม่เลยนะ
ใช่ครับใช่
ก็เท่าที่ชมมาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมลองดูแล้วกันฮะว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมตัวคุณผู้ชมเองเนี่ยรีโนเวทบ้านของคุณนะ เราก็ต้องมาไล่เช็คอย่างเงี้ย ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเจอเท่ากับคนที่เป็นสายตรงมืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ถือว่ามีคนคอยดูแลให้ถ้าเป็นบ้าน Bangkok Asset นะครับ
ก็เราใช้โปรแกรม เอ่อ Fast Inspect นะครับ ก็คือ ไล่ถ่ายทุกจุดเนี่ย
อืม
ที่เราติดติ๊กเกอร์ไว้นะครับ แล้วก็ mark ตำแหน่ง เพื่อออกเป็น พี ดี เอฟ ให้ว่า ช่างเก็บครบหรือเปล่าตอนไล่ตรวจกลับอีกทีนะครับ
อืม
ก็เป็น โปรแกรมคอยช่วยให้เราไม่ลืมว่าจุดไหนบ้าง
อืม
ข้อดีก็เนี่ยครับไม่ไม่ลืมว่าตรงไหนมันตกตรงไหน ก็จะมีรูปถ่ายก่อนทำหลังทำประมาณนี้ครับ
อ่า คือว่าทุกจุดที่แปะมาเมื่อกี้
ใช่
ต้องไล่ถ่ายหมด
ใช่ครับ
ทุกจุด
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเหมือนก็ต้องพิมพ์รายละเอียดไหมว่าจุดนี้ทำอะไร
ต้องพิมพ์ใช่ครับว่าตรงนี้สีด่างตรงนี้ไม่เรียบร้อยไฟไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ไป
อืม อืมเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจากนี้จะเป็นภาพบรรยากาศการ fast อะไรนะเล่ขออีกที
Fast Inspect ครับ
Fast Inspect นะฮะของ Foreman Bangkok Asset นะครับ พร้อมแล้วไหมฮะ
อ่ะพร้อมครับ
เดี๋ยวเล่ส่งสัญญาณให้คนดูหน่อยครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะฮะมาหนึ่งสองสาม
พับ
เล่
ครับผม
หลังนี้หลายสิบจุดไหมครับ
น่าจะเป็นร้อยครับ
<laughs> เยอะมากนะฮะ
มาหลักร้อย
มีจุดหลักๆของบ้านหลังนี้ส่วนมากจะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรครับที่ต้องแก้
ที่ยังไม่เรียบร้อยเลยคืองานสี งานสีที่ยังต้องเก็บอีกเยอะเหมือนกัน
แล้วพวก
ทั้งภายนอกภายใน
อืมแล้วพวกกระเบื้องฮะ
กระเบื้องค่อนข้างเรียบร้อยครับมีแนวนิดหน่อยที่ยังมีดำหรือว่าหลุดร่อน
อืมส่วนลามิเนตหลังนี้เป็นไงบ้าง
ก็เก็บมา ลามิเนตดีครับไม่มียวบเดินก็ดี
เออเพราะว่าเราไม่เห็นเล่แปะตรงลามิเนตสักจุดเลยนะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าลามิเนตเดี๋ยวจะมีงานตอนมาตรวจรับของซับรอบแรกแล้ว
อืม
ใช่ครับ
หลักๆปัญหาส่วนมากหลังนี้จะเป็นเรื่องของสี
เรื่องสี
แล้วระบบ
สีกับความสะอาด
ระบบประปาเราจะมาดูอีกรอบไหมฮะ
มาครับต้องมา test สุขภัณฑ์อีก
เพราะตอนนี้อาจจะอุบัติเหตุเนาะ
ใช่
ไม่ได้แต่เราไม่ปล่อยผ่านแน่นอนใช่ไหมเล่
ใช่ครับถ้ายังไม่ test ก็ไม่ปล่อยผ่าน
อ่าขอเท้าความไปจนถึงตอนที่รับบ้านหลังนี้มาหน่อยได้ไหมเล่เห็นสภาพบ้านตอนแรกแล้วรู้สึกไงบ้าง
เอาเรื่องนะครับบ้านมันก็ไม่ได้เก่ามากแต่ว่าพวกรอบๆอย่างเงี้ยพวกความสะอาดพวกอะไรมันต้องใช้เก็บเยอะสีอะไรก็ทายาก
คาดว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อีกกี่วันครับเนี่ย
น่าจะใช้เวลาเก็บประมาณน่าจะเป็นอาทิตย์เหมือนกันครับ
อืม
ทั้งสีทั้งความสะอาด
เต็มที่ก็หนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับ
น่าจะเรียบร้อย
ใช่ครับ
อย่างที่บอกอย่างที่เล่บอกตอนแรกนะว่าระบบไฟระบบน้ำหลังนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
ของเดิมมันมาโอเคอยู่แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้เล่มีอะไรจะบอกคุณผู้ชมไหมฮะดีไม่ดียังไงบ้าง
ก็หลังนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับซื้อได้แล้วก็ความสะอาดกับพวกการสีก็เดี๋ยวเก็บอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อย
อืมแล้วยิ่งถ้าเป็นบ้านโซนไหนบ้างนะฮะที่เล่ดูแลนะฮะ
ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะปากเกร็ดเจอผมแน่นอน
คือถ้ามีปัญหาติดต่อเล่นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเล่จะเข้ามาต่อท่ออะไรพวกนี้เองนะฮะแต่เล่เขาจะจัดการหาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาจัดการให้
จัดการให้ ใช่ครับ
โอเคเล่สุดท้ายนี้เล่มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหม
ฝาก Bangkok Asset ด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนกลับมานี่ก่อน <laughs> โอ้เล่เล่เป็นคนขี้อายไหมครับเล่
ขี้อายมากครับ
วันนี้เล่เล่พูดน้อยนะ
ใช่ครับพูดน้อยมาก เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วแหละ
แต่คนดูก็ถ้า <coughs> ติดตามเล่ก็ request มาได้นะถ้าอยากดูเล่คลิปไหนนะฮะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะฮะ
รักนานๆ
อ่าลองลองสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณเล่มากนะครับเดี๋ยวโอเควันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเล่จะต้องไปดูบ้านหลังอื่นต่อ
ใช่ครับตรวจหลังอื่นอีก
โอเคฮะวันนี้ขอบคุณเล่อีกครั้งนะครับผมอ่า
ครับสวัสดีครับ
มาสำหรับหลังนี้นะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่เก็บงานนิดหน่อยเดี๋ยวถ้าบ้านเสร็จเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมารับชมอีกแน่นอนตอนมันสวยๆเช้งกระเดะกันนะ ก็สำหรับวันนี้ Bangkok Asset ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกเล่าให้พวกเราฟังหน่อยแล้วกันส่วนวันนี้ Bangkok Asset ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ